เกี่ยวกับภัยธรรมชาติ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เสี่ยงต่อภัยธรรมชาติต่างๆ เช่น แผ่นดินไหว ฝนตกแรงหนัก และพายุไต้ฝุ่น ในอดีตที่ผ่านมาเมือง Sagamihara เคยได้รับความเสียหายอย่างมากจากพายุไต้ฝุ่น ควรมีการเตรียมความพร้อมในการป้องกันภัยธรรมชาติด้วยตนเองและครอบครัว โดยมีความรู้และมีการเตรียมความพร้อมที่ถูกต้อง การเตรียมความพร้อมล่วงหน้า การเตรียมความพร้อมล่วงหน้าเป็นสิ่งสำคัญในการลดความเสียหายจากการได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ นี้เรียกว่าการป้องกันภัยพิบัติหรือการป้องกันภัยธรรมชาติ ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ติดตั้งอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้แน่นไม่ให้ล้ม และมีการเตรียมน้ำและอาหาร เพื่อความสบายใจหากมีการเตรียมกระเป๋าเป้พร้อมใส่สิ่งของต่างๆไว้เช่น ไฟฉาย วิทยุ เสื้อผ้า เสื้อกันฝน ยารักษาโรค และเงินสดเป็นต้น การปฏิบัติตามกฎต่างๆ เมื่อเกิดภัยธรรมชาติ หากเกิดแผ่นดินไหวในขณะอยู่ที่บ้าน กรุณาอย่าตื่นตระหนก และควรปกป้องตัวเองด้วยการหลบไปอยู่ใต้โต๊ะเป็นต้น หากแรงสั่นสะเทือนหยุดลงแล้วให้ดับไฟ เปิดประตูหรือหน้าต่าง เพื่อที่จะได้หลบหนีออกไปข้างนอกได้ หากรู้สึกว่าตนเองกำลังตกอยู่ในอันตราย เช่น เกิดไฟไหม้ที่เกิดจากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ ให้รีบหนีไปยังที่อพยพหนีภัยฉุกเฉิน ข้อมูลภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติไม่ได้หมายถึงแผ่นดินไหวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพายุไต้ฝุ่นและฝนตกหนักด้วย ซึ่งอาจทำให้น้ำในแม่น้ำล้นออกมา ภูเขาหรือหน้าผาอาจพังทลายลงมาได้ หากเกิดภัยธรรมชาติ สิ่งสำคัญคือควรตรวจสอบยืนยันข้อมูลที่ถูกต้อง สามารถยืนยันข้อมูลผ่านโฮมเพจเมือง Sagamihara และผ่านบัญชีทางไลน์อย่างเป็นทางการได้ หรือสามารถยืนยันข้อมูลผ่านระบบ X ได้ ซึ่งเรียกข้อมูลเดิมว่าระบบ Twitter ในคู่มือการป้องกันภัยธรรมชาติ สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการป้องกันภัยธรรมชาติได้ สี่ ภาษาคือ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลี และภาษาเวียดนาม ในอินเทอร์เน็ตสามารถดูได้ สี่ ภาษา คือภาษาไทย ภาษาโปรตุเกส ภาษาสเปน และภาษาอินโดนีเซีย เพิ่มเป็นภาษาต่างประเทศให้มากยิ่งขึ้น การฝึกอบรมการป้องกันภัยธรรมชาติจะจัดขึ้นที่ Sagamihara 国際空流ラウンジ หากเกิดภัยธรรมชาติขึ้น จะให้ข้อมูลและให้คำปรึกษาเป็นภาษาต่างประเทศหลายๆภาษา ในการดำเนินชีวิตควรตระหนักและมีความรู้เรื่องการป้องกันภัยธรรมชาติอย่างสม่ำเสมอทุกวัน Sagamihara 国際空流ラウンジ มีข้อมูลข่าวสารที่เป็นภาษาต่างประเทศให้ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมือง Sagamihara